เนี่ยที่ไปอยู่ที่โรงเรียนหนองรีเนี่ยก็จะเป็นเด็กที่ถือเรา เหมือนเด็กได้โอกาสสักนิดนึงย้ายมาจากภาคเหนือภาคอีสานบางทีกะเหรี่ยงก็มีนะคะย้ายไปจากเชียงรายเพื่อที่จะติดตามผู้ปกครองที่ไปทำงานตามโรงงานต่างๆทีนี้ถ้าหากว่าวันไหนผู้ปกครองตกงานขึ้นมาเนี่ยเด็กก็ต้องย้ายกลับถิ่นฐานนะคะบางเทอมเนี่ยเด็กย้ายเข้าย้ายออกเนี่ย หลายคนนะคะเป็นสิบสิบคนเลยนะคะ ในการแนะแนวของเราในการที่ไปแนะแนวเราก็ไปแนะแนวผู้ปกครองตามโรงงานว่าคุณทิ้งลูกทิ้งหลานไว้กับปู่ย่าตายายซึ่งเลี้ยงอยู่ที่ภาคเหนือภาคอีสานอะไรพวกนี้เนี่ยเอามาอยู่กับคุณดีกว่าครอบครัวจะได้อบอุ่น นะคะ ทีนี้พอเด็กมาอยู่แล้วเนี่ย ก็จะเกิดปัญหาเยอะแยะมากมายก็คือว่าอยู่กันตามห้องแถว บางครั้งเนี่ยผู้ปกครองเนี่ย เลิกทำโอเนี่ยกลับดึก ในช่วงระยะเวลาตรงนั้นเด็กทำอะไร เราก็มาคิดต่อกันอีกว่าเด็กเราเนี่ยได้โอกาส เราก็เลยทำในเชิงของอาชีพ นะคะก็เชิญวิทยากรที่มีท้องถิ่นเกี่ยวกับพวกอาหารพวกอะไรต่างๆพยายามที่จะให้ในลักษณะที่ว่า ให้ทำที่เขาสามารถที่จะหาวัสดุอุปกรณ์ในครอบครัวของเขาเองได้ก่อนนะคะไม่ไปเอาไอ้ที่ว่าเตาอบอะไรพวกนี้ที่มันราคาแพงๆหรือวัสดุอุปกรณ์ใช้เครื่องปั่นเครื่องอะไรให้เขาใช้อาหารในการที่ว่าตีใช้มือใช้อะไรแล้วก็วิทยากรท้องถิ่นเนี่ย ก็จะเป็นคนเฒ่าคนแก่ที่ สักวันหนึ่งอาชีพเหล่านั้นก็อาจจะสูญหายไปอย่างเช่นขนมตัวปลาเนี่ยตัวเองก็ไม่รู้จักหรอกค่ะแต่ว่าในช่วงเทศกาลของวันไหว้ของอะไรของทางเมืองชลเขาเนี่ยเขาจะมีการทำขนมตัวนี้คุณยายอายุ70กว่าปีก็มา ในเรื่องของการทำลดรายจ่ายนะคะก็จะทำเกี่ยวกับพวกจุลินทรีย์พวกน้ำยาล้างจานอะไรต่างๆเสร็จแล้วก็เอามาใช้พอเอามาใช้ปั๊บก็เป็นการบอกต่อทำนวัตกรรมขึ้นมาให้เด็กทดลองพอเด็กเห็นจริงว่าเอาไปใช้ในการซักผ้าซักถุงเท้าอะไรแล้วมันสะอาด ก็ชักชวนเด็กว่า เปิดวิชาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะก็ชักชวนเด็กว่าหนูมาทดลองทำกันไหมลูกหนูไปจดบัญชีซิว่าในแต่ละ วันแต่ละเดือนเนี่ยครอบครัวของหนูเนี่ยใช้จ่ายในส่วนของพวกนี้เดือนละเท่าไหร่ ซื้อผงซักฟอกซื้อน้ำยาล้างจานซื้ออะไรต่างๆน้ำยาล้างห้องน้ำน้ำยาล้างรถอะไรต่างๆบ้านใครเนี่ยจดเสร็จเด็กก็มาทำตัวนี้ไปพอทำตัวนี้ปั๊บเขาบอกโอ้อาจารย์มันลดรายจ่ายเยอะมากทีนี้ในกิจกรรมลดรายจ่ายนอกจากว่าเราจะใช้ ในโรงเรียนแล้วนะคะ เด็กก็ร่วมคิดร่วมทำกันก่อนว่าเราปลูกผักแล้วในโรงเรียนเนี่ยเราจะทำยังไงเพื่อที่จะลงสู่ชุมชนเราก็เลยทำถนนกินได้เราได้รับรางวัลของโครงการในอำเภอน้อยนะคะรองชนะเลิศอันดับหนึ่งของประเทศมานะคะก็คือรณรงค์ในทั้งตำบลปลูกถนนกินได้แทนที่จะปลูกไม้ดอกไม้อะไรอบต.ก็ขานรับในส่วนตรงนี้เราปลูกขี้เหล็กปลูกแคปลูกอะไรตอนนี้ชุมชนเริ่มที่จะเก็บผลผลิตได้แล้วนะคะ มีทั้งหมด14หมู่บ้านนะคะแล้วตอนนี้ทุกเดือนนะคะเดือนละ1ครั้งทางชุมชนจะเข้ามาเรียนรู้